สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหัวหิน Inside Out นะคะ ในปี 2567 นี้ ทางเทศบาลหัวหินนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนในการนำเสนอรายการรูปแบบใหม่นะคะ ที่มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการนำเสนอที่ทุกท่านจะได้รับทราบในเรื่องของเรื่องราวต่างๆ ของเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวอรุณพัฒน์ไกรวาทเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ชายหาดหัวหินนะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเช็คอินของเมืองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะด้วยมนต์เสน่ห์ของชายหาดหัวหินค่ะ จะเห็นได้ว่ามีชายหาดที่สวยงามนะคะ เม็ดทรายที่ขาวละเอียดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ก็ยังมีน้ำทะเลที่ใสสะอาดด้วยค่ะ ซึ่งเดิมทีหัวหินมีชื่อว่าบ้านสมอเรียง หรือว่าบ้านแหลมหินนะคะ เป็นเพียงแค่หมู่บ้านขนาดเล็ก ที่มีประชาชนอาศัยอยู่ไม่มากนัก อาชีพหลักก็คือการประมงนะคะ ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ได้มาสร้างตำหนักหลังใหญ่ชื่อแสนสำราญสุขเวชที่ด้านใต้ของหมู่หินริมทะเล ได้ทรงขนานนามหาดทรายบริเวณนี้เสียใหม่ว่าหัวหิน จนเมื่อเวลาผ่านไปทั้งตำบลในบริเวณนี้ก็ถูกเรียกในชื่อเดียวกันว่าหัวหิน และเจริญเติบโตขยายขึ้นเป็นอำเภอหัวหินจนถึงปัจจุบัน และในปีพุทธศักราช 2469 รัชกาลที่ 7 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวังไกลกังวลขึ้นที่นี่ เพื่อใช้เป็นสถานที่แปรพระราชฐาน เสด็จมาประทับแรมในช่วงฤดูร้อน ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ต้นราชสกุลปุรฉัตรได้สร้างตลาดฉัตรชัยขึ้น โดยออกแบบให้มีหลังคารูปโค้งครึ่งวงกลม ต่อเนื่องกัน 7 โค้ง เพื่อสื่อความหมายว่าเป็นการสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 7 ชื่อตลาดก็มาจากพระนามเดิมของพระองค์ คือพระองค์เจ้าปุรฉัตรชัยยากรนั่นเอง จากการที่ได้มีการสร้างพระราชวังไกลกังวลทำให้มีพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จมาประทับที่หัวหินเรื่อยมา จนมาถึงสมัยของรัชกาลที่ 9 นะคะ พ่อหลวงของชาวไทย พระองค์ท่านได้เสด็จมาประทับณวังไกลกังวลบ่อยครั้งทำให้หัวหินได้รับการขนานนามอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นบ้านของพ่อ และจากการที่พระองค์ได้เสด็จมาประทับที่หัวหินบ่อยครั้งทำให้เกิดอ่างเก็บน้ำเขาเต่า โครงการชลประทานตามพระราชดำริแห่งแรก โดยก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2506 เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคของราษฎรในหมู่บ้าน แถบชายทะเลเขาเต่า ความยากจนของราษฎรนะคะ และอยากให้แม่บ้านชาวประมงมีอาชีพ ในช่วงที่ทะเลมีมรสุมคลื่นลมแรง ไม่สามารถที่จะออกทะเลได้นะคะ ทรงมีแนวคิดที่จะต้องการส่งเสริมให้ชาวบ้าน ได้เรียนรู้การทอผ้า เพื่อเป็นอาชีพเสริม ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านทอผ้าด้วยกี่กระตุก โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงจัดหาครูมาช่วยสอนชาวบ้าน แล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าทำให้เกิดอาชีพใหม่ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว นอกจากนี้ทางด้านของศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่า ยังได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทอผ้าให้กับนักเรียนในชุมชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้เข้ามาชมการทอผ้าอีกด้วย จากเดิมประชาชนชาวหัวหินประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก แต่เมื่อเมืองมีการขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ทำให้ประชาชนชาวหัวหินหันมาประกอบอาชีพค้าขาย จากเมืองเล็กๆ กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะคะ ที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก แล้วก็ต่างพากันหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองหัวหินกันค่ะ เมื่อเมืองมีการเติบโตขยายตัวมากขึ้น สิ่งสำคัญที่ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาเมือง ก็คือการสร้างให้ชุมชน เกิดความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชุมชนเข้มแข็งจะเป็นฐานรองรับ การแก้ไขปัญหาการพัฒนาเมืองได้ทุกด้าน ซึ่งทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือว่าภาคเอกชนนะคะ ก็จะต้องมีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้ชุมชน มีความเข้มแข็ง สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ทั้งยังเป็นการกระตุ้น และก็สร้างกระบวนการทำงาน แบบมีส่วนร่วม รวมทั้งการสร้างสภาพแวดล้อม ให้ชุมชนร่วมกันคิด ร่วมกันทำ แล้วก็มีการเรียนรู้เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่การพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนในระยะยาวต่อไป สิ่งหนึ่งที่ยังจะต้องรักษาไว้นะคะ นั่นก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ของเมือง เทศบาลเมืองหัวหินจึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้ง ศูนย์การเรียนรู้ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ยังคงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หัวหินถิ่นมนต์ขลัง ที่ได้มีการสืบสานในเรื่องของการละเล่นผีพุ่งใต้ การทำตุ๊กตาเปลือกหอย เป็นศูนย์กลางและแหล่งการเรียนรู้ เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน ที่มุ่งเน้นในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองหัวหินทุกมิติ เทศบาลเมืองหัวหินได้รับการสนับสนุนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โดยการส่งเสริมให้ประชาชนรวมกลุ่ม ฝึกอาชีพในด้านของการประกอบอาชีพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับประชาชนในชุมชน ผู้มีรายได้น้อยนะคะ ผู้ว่างงาน สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพ หรือนำไปเป็นอาชีพเสริมได้ตามความต้องการของแต่ละกลุ่มนะคะ ซึ่งในขณะนี้เทศบาลเมืองหัวหิน มีกลุ่มอาชีพทั้งหมด 22 กลุ่มด้วยกันนะคะ อาทิกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จากกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ่อฝ้าย ที่สร้างรายได้ให้กับชาวชุมชน จากการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์พวงหรีดดอกไม้จันทน์ผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิล เสื้อมัดย้อมจากวัสดุธรรมชาติ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัดอิติ ที่เกิดจากความร่วมมือของเครือข่ายชุมชนนะคะ ประกอบด้วยชุมชนวัดอิติ ชุมชนพร้อมมิตรพัฒนา ชุมชนประชาสามัคคี ชุมชนตาลเดี่ยว ที่ได้ร่วมกันทำผลิตภัณฑ์หมอนนะคะ ที่นอนจากหลอดดูดน้ำพลาสติก หลอดที่เป็นขยะเจ้าปัญหา เพราะว่าหลอดเป็นขยะพลาสติกที่เล็ก ยากต่อการรีไซเคิล แล้วก็ยังเป็นขยะที่รอการกำจัดเพียงอย่างเดียว โดยกลุ่มเครือข่ายนี้นะคะ ต้องการที่จะช่วยลดปัญหาขยะของท้องถิ่น จึงเกิดเป็นแนวคิดที่จะทำเป็นหมอน แล้วก็ที่นอนจากหลอดนะคะ โดยมีการวิจัยร่วมกับทางด้านของมหาวิทยาลัยมหิดล ว่ามีผลต่อการป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงได้ เป็นการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็สร้างอาชีพให้กับกลุ่ม แล้วก็กลุ่มนี้ยังเป็นเครือข่ายสำคัญ ที่ทำให้เทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมในระดับประเทศ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนระดับประเทศ ประจำปี 2565 โดยทั้งสองกลุ่มนี้นะคะยังเป็นที่สนใจของหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่เดินทางมาเยี่ยมชม และศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วย นอกจากนี้นะคะทางด้านของเทศบาลเมืองหัวหินยังได้สนับสนุนให้ชุมชนใช้วิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืนในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ ชุมชนตะวันสีทอง ซึ่งเป็นชุมชนวิถีเกษตรชาวบ้าน และชุมชนนาปูกำเป็นเศรษฐกิจระดับชุมชนแบบพอเพียง เน้นช่วยเหลือกันภายในชุมชนนะคะ แล้วก็มีการผลิตแล้วคนในชุมชนก็ช่วยกันซื้อ ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ชุมชนวัดอิตินะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนของเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ ปัจจุบันเรามีเขตการปกครองทั้งหมดเนี่ย 40 ชุมชนด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าชุมชนจะมองว่าเยอะนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมืองหัวหินของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยทำให้เมืองหัวหินเนี่ยมีประชากรแฝงค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะของคณะกรรมการชุมชนนะคะ ซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยก็ถือว่ายังครอบคลุมไม่ทั่วถึงนะคะ การบริหารจัดการของชุมชนนั้นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เทศบาลเมืองหัวหินให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆนะคะ ชุมชนก็คือหัวใจของเมืองค่ะ แล้วการที่เมืองจะพัฒนาไปได้มากน้อยเท่าไหร่นั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของชาวชุมชนนั่นเองค่ะ เทศบาลเมืองหัวหินจึงส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการของเทศบาล และช่วยเหลือเทศบาลในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบริการสาธารณะ สร้างเครือข่าย บูรณาการร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งภายในชุมชน ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ในทุกๆเดือนนะคะเทศบาลเมืองหัวหิน โดยกองสวัสดิการสังคม ซึ่งเป็นส่วนราชการที่ดูแลในเรื่องของชุมชน แล้วก็มีการจัดการประชุมประจำเดือน เพื่อเป็นการพบปะพูดคุยกับคณะกรรมการชุมชน ซึ่งเป็นตัวแทนที่เกิดจากการเลือกของประชาชน ร่วมพูดคุยกับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านค่ะไปพบกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะผู้ซึ่งดำรินโยบายการสร้างสัมพันธ์ชุมชนคนหัวหินนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนกับชาวหัวหินค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตท่านนายกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านนายกเชิญด้านนี้นะคะท่านนายกค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้สำหรับในส่วนของกิจกรรมที่ท่านนายกมาเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนนะคะ
ได้ครับยินดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นโครงการ หิ้วปิ่นโตนะครับล้อมวงกินข้าวแล้วก็เยี่ยมบ้านยามเย็นนะครับก็ไปตามชุมชนต่างๆวันนี้ก็ หน้าบ้านรองน้อยนะครับซึ่งเป็นจุดที่ตั้งศูนย์กลางนะครับของ4ชุมชนด้วยกันซึ่งวันนี้เขาร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็มีชุมชนตาลเดี่ยว ชุมชนประชาสามัคคีชุมชนพร้อมมิตรพัฒนาแล้วก็ชุมชนวัดอิติสุขโต นะครับก็วันนี้อบอุ่นครับก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนก็มาร่วมกันโครงการนี้นะครับที่เรา ริเริ่มเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าลดช่องว่าง นะครับระหว่าง เทศบาลกับชุมชน
อืม
เนื่องจากว่าทาง เราจะไปเจอกัน ที่สำนักงานเทศบาลโอกาสที่เราจะมาจับเข่านั่งคุยแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย ก็จะค่อนข้างน้อยก็จะพูดกันลักษณะเหมือนกับสื่อสารกัน ในเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ชุมชนรวมกันแล้วก็40ชุมชนนะครับ ก็เป็นการแยกออกมาเพื่อที่จะคุยกันให้มากขึ้นถึงปัญหานะครับถึงสิ่งที่จะให้เทศบาลนั้นเข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็เรารับฟังปัญหาของเขาเพื่อจะมาเติมเต็มในเรื่องของงานที่ทำได้เลยงานที่ทำระยะกลางแล้วก็งานที่จะต้องใช้เวลาหน่อยก็คือระยะยาวโดยการ
อืม
สำรวจเข้าแผนนะครับแล้วก็ดำเนินการตามที่ประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยประธานนะครับการชุมชนเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวบ้านทั้ง4ชุมชนเนี่ยก็เสนอเข้ามาเราก็นำเรื่องนี้ ไปดำเนินการให้พวกเขาต่อครับ
ค่ะแล้วปกติอันนี้เราจัดกันวันที่เท่าไหร่บ้างคะท่านนายกคะ
ครับก็ทุกวันพฤหัส
อืม
ของทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะตะเวน ไปตามชุมชนต่างๆทั้ง40ชุมชนแต่วันนี้เขารวมกัน4ชุมชนเพราะว่าเขาอยู่ละแวกเดียวกันครับผม
อืม อ๋อค่ะแล้วครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้รับฟังปัญหาอะไรมาบ้างคะเนี่ย <chuckles>
ก็วันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นก็ ให้นั่งแบ่งๆกันกระจายกันนะครับระหว่างทางเทศบาลเองวันนี้ก็จะมีทั้งผมท่านรองนายกนะครับแล้วก็ทางท่านรองปลัดผอ.กองต่างๆเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะแยกกันนั่งแล้วก็คอยดูแลชุมชนนะครับคอยเสิร์ฟอาหารให้คอยทำให้เขาคลุกคลีแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นกันเองเพื่อที่จะลดช่องว่าง นะครับให้เขารู้สึกกล้าพูดกล้าคุยแล้วกล้าเสนอครับ
ค่ะและนี่คือท่านปลัดเทศบาลเมืองหัวหินนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านปลัดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะว่าท่านปลัดเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับวันนี้เป็นโครงการฮิ้วปิ่นโต ล้อมวงกินข้าว แล้วก็เยี่ยมบ้านยามเย็นนะครับว่าเป็นโครงการของท่านนายกเทศมนตรีหัวหินที่อยากออกมาพบปะกรรมการชุมชนผู้นำชนแต่ละชุมชนนะครับว่าวันนี้ชุมชนเขามีปัญหาอะไรบ้างโดยใช้วิธีการหิ้วกับข้าวกันมาแล้วนั่งคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจปรับความทุกข์ต่างๆว่าวันนี้ชุมชนผมเนี่ยไม่มีความเดือดร้อนเรื่องไฟเรื่องถนนเนี่ยก็ได้รับทราบปัญหาพยายามจะใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดเพื่อรับปัญหาที่บางทีผู้บริหารไม่รู้นะครับอันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่ท่านนายกเนี่ยได้คิดโครงการขึ้นมานะครับเพื่อพบปะผู้นำชนในเขตเทศบาลทั้งหมดเลยครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินไปแล้วนะคะตอนนี้เราได้ทราบแล้วในเรื่องของประวัติความเป็นมาเป็นไปนะคะในเรื่องของโครงการในครั้งนี้นะคะตอนนี้เรามาพูดคุยกับทางชุมชนกันบ้างดีกว่านะคะว่าชาวชุมชนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
ค่ะก็ในฐานะประธานชุมชนวัดอิติแล้วก็เป็นชุมชนน้องใหม่ชุมชนที่40โครงการที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากทำให้ผู้บริหารกับชุมชนชาวบ้านเนี่ยได้ใกล้ชิดกัน ได้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน โดยที่ไม่มีเขาเรียกอะไรนะเส้นกลางของภาครัฐที่ว่ามาทำให้เราคุยกันไม่ได้ อันนี้คือเป็นการทำลายกำแพงทำให้ชุมชนกับ ผู้บริหารสามารถที่จะพูดคุยกันแบบชาวบ้านที่เป็นโตกินข้าวกันไปคุยกันไปก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากค่ะ ก็ควรที่จะมีไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อกล่าวถึงชุมชนเข้มแข็งค่ะเทศบาลเมืองหัวหินนะคะก็อยากจะให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็โดยการที่นำชาวชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ